มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟังจากปากเศรษฐาดราม่าโยนปากกาขอโทษประชาชน เศรษฐาทวีสินชี้แจงปมโซเชียลวิจารณ์โยนปากการะหว่างรับฟังปัญหาจากกลุ่มวินจักรยานยนต์ ระบุไม่ได้ขว้าง แค่แจ้งว่าหมึกหมดและปล่อยปากกาลงบนโต๊ะ พร้อมขอโทษถ้าทำให้เข้าใจผิดและจะระมัดระวังมากขึ้น สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงภารกิจในวันนี้ว่าจะหารือขั้นตอนการทำงานเรื่อง Digital Wallet และจะมีการพบปะหลายภาคส่วนนะคะ ในเวลา สิบสองนาฬิกาจะมีนัดกินข้าวกับว่าที่รัฐมนตรี สิบหก คน โดยจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของนโยบายและวิธีการทำงาน รวมถึงความคาดหวังนายเศรษฐาชี้แจงกรณีสื่อสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์ หากภาพที่ดูออกไปเหมือนตนเองแสดงออกถึงความไม่พอใจต้องขอโทษด้วย เพียงแต่การหารือกับวินรถจักรยานยนต์มีหลายประเด็น จึงต้องรีบจดเพื่อเตรียมตอบคำถาม เมื่อเขียนไปแล้วปากกาหมึกหมดตนเองจึงแจ้ง และปล่อยลงบนโต๊ะ ยืนยันไม่ได้ขว้างปากกา เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะ การทำอะไรต่อไปนี้ต้องระมัดระวัง ภาพที่ออกไปถึงแม้จะไม่ได้สะท้อนความรู้สึกของเราเองแต่คนดูที่ดูอยู่อาจเข้าใจผิดได้ก็กราบขอโทษ ผู้สื่อข่าวถามว่าครั้งหน้าต้องเตรียมปากกาหลายด้ามใช่หรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าต้องเตรียมหลายด้าม ส่วนตัวชอบปากกาแบบกดด้านบนมากกว่าด้านล่าง รวมถึงเตรียมเรื่องของกระดาษแล้วก็แผ่นรองเขียน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ